สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษยกระดับบุคลากรและผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วยนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน นายสุพิชัย ลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่ห้องพิกุลทอง โรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดการพัฒนาบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ โดยเน้นยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วยนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ประเภทอาหาร 15 ผลิตภัณฑ์ ประเภทเครื่องดื่ม 15 ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย 20 ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก 15 ผลิตภัณฑ์ ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร 15 ผลิตภัณฑ์ รวมทั้งสิ้น 80 ผลิตภัณฑ์ เข้าร่วมรับการพัฒนายกระดับสินค้าและบริการ นายอรุณดีอ้อม พัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า การพัฒนาบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ โดยเน้นยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วยนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียนกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 เมษายน 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP จังหวัดศรีสะเกษทั้ง 22 อำเภอ ด้วยนวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นวัตกรรม อัตลักษณ์เฉพาะของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อสร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาดแก่กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP อย่างยั่งยืน โดยร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนำหลักวิชาการมาถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่การส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สู่นวัตกรรมเศรษฐกิจหมุนเวียน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยพัฒนานวัตกรรม ภูมิปัญญา และทรัพยากรในท้องถิ่น มายกระดับเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเสริมรายได้ลงสู่ชุมชน อีกทั้งส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ให้เป็นมืออาชีพ ไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน และก้าวสู่มาตรฐานสากล วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน